สวัสดีครับ สวัสดี สงกรานต์ ปีใหม่ไทยนะครับ วันนี้เรามากับเผือกพระโขนงนะ ชื่อนี้ อีสานใต้ไม่รู้จักไม่ไม่ได้นะครับ เผือกพระโขนงติดตามได้ใครอยากสนใจเที่ยวแถวภูมิลำเนาเป็นอีสานใต้นะครับ นี่ระดับเซเลบสีเกตมาเองเลยนะครับ นี่ครับวันนี้อุปกรณ์เขาค่อนข้างจะแน่นนิดนึง วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยเผือก
อยู่ภูสิงห์พี่
ภูสิงห์
อ่างเก็บน้ำ สุข อ่าอ่างเก็บน้ำอะไรนะ
สุขสำราญ
ห้วยห้วยห้วยสำราญ
ห้วยสำราญ
ใช่
นะฮะ บรรยากาศเราก็
ติดติดกับติดกับเอช่องสงามพี่ เกือบช่องสงาม
เกือบเกือบอ่าช่องผ่านพรมแดนชะงำนะ
ใช่ช่องสงาม
ชะงำ นี่นะครับมีเด็กๆมาเล่นน้ำด้วยนะครับ แต่มีต้นไม้ที่มันเป็นแบบ ไฮไลท์เลยวันนี้เผือกพระโขนงขับอะไรมาขับเวฟอ่ะเวฟร้อย เวฟร้อยนะครับแต่พ็อปแน่น สายอีสานใต้นะครับ ต้องมานะครับที่นี่สวยๆเลย นี่นะครับ ขี่เวฟร้อยมานะฮะจากศรีสะเกษ สวัสดีปีใหม่นะครับปีใหม่ไทยสงกรานต์นะ พอดี กลับบ้านนอกนะครับก็เลยแวะเวียนมา เที่ยวรีแลกซ์หน่อยลูกค้าเงียบนะครับ ช่วงนี้กรุงเทพโควิด ระบาดหนักเลย ยังไงรักษา รักษาตัวเองด้วยนะครับ นะ ดูนะครับ คนนี้ครับมาแบบไม่ธรรมดานะครับวันนี้ ขี่มาสองคันขี่มายังไงไม่รู้ เซเลบจากศรีเกษนะครับฝากติดตามด้วยเผื่อพระโขนง อย่างน้อยเข้าไปเสพเรื่องพ็อปเรื่องรีวิวสินค้าเกี่ยวกับแคมป์แคมปิ้งนะครับอันนี้เขา เขาเป็นมือเขาเรียกไง มือรีวิวแบบ ใช้ใช้เองนะครับไม่ไม่มีการอวยนะครับของเขาของเขาดีจริงเท่านั้น นี่นะครับโดยเฉพาะเต็นท์เอเต็นท์นี่เป็น Naturehike นะแต่เตียงเขานี่ ดี โอ ดี เขาบอกอันไหนที่ดีก็เราใช้อันนั้น นี่นะครับรถคู่ใจเป็นไทอัมนะครับ ครับ กล้องคู่ใจเป็น เอ เจ็ด ซี นะครับไม่ธรรมดาครับ พอปพอปพอปรวมๆกันก็น่าจะมีครับ มีครึ่งล้านอยู่นะ
ไปถึงจาน เดี๋ยวกลับไปก็โดนสอบเท่าไหร่เท่าไหร่
ฮะ เอานะเอานะแลกกับความสุข โอเคฝากติดตามด้วยนะครับ เขาจะมีที่แปลกๆใหม่ๆมานะ เราไม่ได้ทำเป็นมืออาชีพนะครับเราเป็นการรีแลกซ์ ให้กับตัวเราเองนะ นี่นะครับ นะพอบเยอะนะดูครับหมอนเหมือน ไม่ธรรมดาจริงๆครับคนนี้ วันนี้เราก็จะ นอนกับน้องวัวนะครับ location ก็ประมาณนี้ ผมบอกเลยหน้าร้อนเป็นอะไรที่ ลมเย็นนะครับที่นี่ เนี่ย location รอบตัวเราก็ประมาณนี้นะครับมี น้องๆมาเล่นน้ำกันนะฮะ นี่นะครับ เวสป้าคู่ใจ ไปกับบังนะครับ วันนี้เป็น พี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สีฟ้า อยู่กับเรามาสามปีแล้วนะครับเหลืออีกปีเดียวผ่อนหมดครับผม โอเค ก็ฝากด้วยครับ จากไปก่อนเดี๋ยวไปกางเต็นท์ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะพลาด พระอาทิตย์ตกกันโอเคครับผมสวัสดีครับ พระโขนงกำลังอาบน้ำ เรา เล่นน้ำกันนะครับ
เล่นน้ำกันครับ
แล้วครับ
เย็นสบาย
ตอนนี้เป็นห่วงกล้องมากกว่าคนที่บ้านนี่ครับ
ไม่ได้ครับ มันแพงมาก เออสดชื่น
ไอ้คืนนี้นอนนอนนอกเต็นท์อ่ะ
ไหนพี่
ของเพียบเลย
โอ้โห เพียบอ่ะ แต่จะเก็บหมด
นี่เรากำลังจะมูฟกลับบ้าน นี่ครับต้นมงต้นไม้แขวนระยงระยาง <laughs> นี่ครับ หมดแล้วหมดแล้วหมดที่เที่ยวแล้วครับ ที่มีอยู่ก็ยังไม่เด็ดเท่าไหร่ วันนี้เลยเป็นวันสุดท้ายของเรา ทุกคนสงสัยในอุปกรณ์นะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวอุปกรณ์ ของช่องเผือกพระโขนงให้ให้ให้ดูก่อนนะครับ ก็ครับหลักๆเป็น เป็นรถไทอัมนะครับ ที ร้อยยี่สิบ แบ็ค กระเป๋าแคปป้า คู่หลังนะครับ ก็ option ก็จะมีพวก RAM mount ทั้งระบบนะครับ GoPro เก้า เอ็น ดี Filter จัดเต็มนะครับผม นี่นะครับ
เหงื่อแตกแล้ว
โฉมหน้า
เหงื่อแตก
คนมาแคมป์ โสดวันนี้นะครับพรุ่งนี้น่าจะ น่าจะ น่าจะเหนื่อยหน่อยนะครับต้อง นี่นะครับ เพราะเขามีทั้งเชือกแขวนผ้า เสื้อกั๊ก
แล้วไม่รีวิวอะไรตรงนั้นโอ้โห
กางเกงลายสก๊อต
โอ้โห ตาย
กางเกงในเออเกงในสีน้ำตาลนะครับ
เดี๋ยวพี่มีรีวิวอะไร โอ้ย
เออสมัยเด็กๆนี่กางเกงในสีลายล้อไตห่านะบอกก่อน นี่นะครับ กล้องคู่ใจเขาเป็น เอ เจ็ด ซี นะครับไม่ธรรมดา ไม้นี่ไม้ไม้ช็อตกัน สี่ห้าพันนะครับ ไม่ธรรมดานะครับขากล้องโหตัวนี้สูงขนาดนี้ผมบอกเลยต้องมีสามสี่พันแน่นอน ผมบอกเลยไม่ธรรมดา
ตาย
แค่เก้าอี้นี่เขาบอกว่าถามว่า limited ไหม
ไม่ limited แต่หา
เขาบอกไม่ limited แต่หาไม่ได้ครับโอ้โหราคาขึ้นน่าดูครับอันนี้ของเก็บของหายาก
หา หาไม่ได้
กระเป๋า Robbie Killer นะครับ รองเท้าใส่ Timberland Boots นะครับ ไม่ธรรมดา กินน้ำยังกินน้ำคริสตัลเลยนะครับ <laughs> นี่นะครับโอ้ย
โอ้โห
เตียง ดี โอ ดี เขาบอกว่าใช้งานดีนะครับ
ดีพี่
ดูนะครับกระเป๋า กระเป๋าขากล้องโอ้โหเป็น Kevlar แท้
อันนี้อันนี้โต๊ะโต๊ะพี่
อ๋อโต๊ะ
ใช่
ขอโทษทีขอโทษที
โต๊ะคาร์บอน
อัน โอ้โหโต๊ะคาร์บอนนะครับไม่ธรรมดา นี่นะครับกางเกงโอ้ขาสั้นกางเกงมาหลายตัวไม่รู้เอามาทำอะไร
อาจารย์อาจารย์ไลฟ์สดเหรอ
เปล่า
อ๋อ
อันนี้เป็นพวก ธรรมดานะครับพวก พวกอะไหล่เต็นท์นะ หมวก camper
โอ้โห
หมวกกันน็อกเบล
โอ้โห
หูแดงในตำนานนะครับ
โอ้แดงอะไรตรงนั้น
นะครับ Mavic Air สอง กระเป๋ากล้องนี่เลนส์ fix เลนส์ไม่ fix เต็มไปหมด วิทยุ เจ บี แอล นะครับ แก้วกินน้ำนี่ยังเป็นกระต่ายนะครับ
แก้วกินกาแฟ
ไม่ธรรมดา แต่เต็นท์เราสองคนใช้เป็น Naturehike Cloud Tourer นะครับ สนใจเดี๋ยวดูรีวิวได้นะครับ ของเผือกช่องเผือกพระโขนงนี่ เขาภาพคมชัดระดับแบบมือโปรเลยนะครับ ใช้ full frame นะฮะ ไม่ธรรมดา ก็เรากำลังกำลังจะกลับบ้านแล้วนะครับ เราก็แบกกันมาเยอะนะครับ ก็ต้องเอากลับกันให้ครบ ของผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ปิกกระเป๋ากระเป๋าของปิกนิกนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้มีชุดกาแฟนิดหน่อย มากับเวสป้าเจ็ดสี่สิบปี พี เอ็กซ์ ร้อยยี่สิบห้า โอเคครับ ฝากไว้ด้วย อันนี้เต็นท์ Naturehike Cloud Tourer ครับ